我弟姓潘。 ทุคาปัจจานิตุกาพยาตาปัจจานิพยายโสกปัจจานิโสกาหนตุสัเพปิปานิโนเอตาวตาจามิหิสัมปะตังบูญยะสัมปะทังสัปิเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติปติสิทธิยาทานังทันตุสัพพายัสีลาลักขันตุสัพพาตา ภาวนาพิรตาโหนตุคาฉันตุเทวตาคตาสาพัพพุทธาลัพภะ,ะตาปเจกานันจะยังพะลังอารหันตานันจเติเชนะลักทั้งพันธามิสพาะโส บทที่สิบหกทที่หกโนตุสัาภังสุงกาลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาวีนาสุทีโหนตุนิรันตระัง โนตุสาพังสุมังคาลังรักขันตุสาะเทวตาสาพธรรมานุภาเวนาโสทิโหตุนิรานตาลังโหตุสาพังสุมังคาลังรักขันตุสาะเทวตาสาสังคานุภาเวนะโสทิหโหตุนิลันตาลัง ด้วยอนุภาพแห่งสัจจาธิฐานอนุภาพแห่งความเปลียรและอนุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายโบสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอตัวเทพเทวดาทั้งหลายโปรดได้ โปรดจงอนุโมทนาในการสวดสายายมนและ,ะและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนา โปรดอํานวยพรให้วัตถุให้แก่วัตถุมงคลภาพปิตายอดเสษฐีเหลียนยอดเสษฐีเหลียนไม้ปูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งกองที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยให้เปี่ยนด้วยอนุภาพแห่งภาพปริสรงสามเร็ดสากสิทุกประการเทินสาธุ